แก้อะไรกูก็อ่านไม่ทัน มีอะไร หมดแล้วยัง นี่ไง
Wait.
เป็นหินจากนอกโลก
This is our particle accelerator at the Foundation. Connors used it to break down some mineral?
ใช่หรือเปล่า
น่าจะใช้
Huh. Was that me?
ก็จะรู้เรื่องโดนซัดกับลิซ่าก่อน
Great. Power's out. Okay, what are we working with here? That's not it.
สุ่มไปเรื่อยเลยมึง
Nope.
มาแล้ว จูราสสิกเวิลด์ละมึง
Jurassic World ละมั้ง
Hey, Doc. Ready for your annual physical?
น่าจะไม่รู้เรื่องละบอสละ
เนาะ
บอสแล้วหนึ่ง ไม่สามารถการทำการปัดป้องได้เลยต้องกระแทก โจมตีอัดกระแทกได้ คุณต้องหลบหลีกไม่เห็นสัญญาณเตือนสีน้ำเงินสำหรับการโจมตีอัดกระแทกอะไรคือโจมตีอัดกระแทก
โจมตีอัดกระแทกหมายถึงแบบเขาจะทุ่มเรา
กดหลบหลีก
หรือเปล่า โจมตีเราอัดทุ่ม
We've been through this before, Connors! If you're in there, I could really use your help!
ปัดป้องไม่ได้อุ้ย ซึ่งปกติได้
You're Curt Connors, a brilliant scientist! You made some mistakes, but it doesn't have to end like this!
ว่าแล้ว นี้
อุ้ย
Is this how you want your family to remember you?
โอ้ยอันนี้มันต้องหลบอย่างเดียวใช่เข้าใจแล้ว โจมตีอัดกระแทกของแก
You can still be with them!
ปัดได้หมดอ่ะปัดได้หมดอ่ะเอาปะล่า
โอ้ยปัดได้หมดอะค่ะ
Think of your wife, your son! They need you!
เราต้องการ
Don't let your son grow up without his dad!
อุ้ย ตกใจ อุ้ยหลบก่อน
You gotta fight for him!
ต้องสู้เพื่อเขาเหรอ
ทำไปเพื่ออะไรแกทำไปทำไม
สู้เพื่อลูก
น่าจะมีหลายเฟส ดูจากที่รีวิวแล้ว อุ้ยรูดโกงรูดลูกโกง โจมตีกระแทกกระทืบ ยังไงยังไงมันเป็นยังไง
I have the antidote!
อุ้ยอุ้ย
Let me help you!
อุ้ย
ช่วยเออ
Stop fighting me!
อย่าสู้กับผมเลยครับ
เออแบบเลิกตีกูสักทีเจ็บอะไรเงี้ย
อัดมุมงานอัดมุม
This already!
โอ้ยโดนงาบ
I saved you before.
อุ้ยโดนได้ไงวะ
This tail's a real problem. I can cure you for good! Just meet me halfway here!
เวทีฮักเวที
อุ้ยไอ้เฮียแม่ง
How is he so big now?
ชิบ หายละ เอ้ามันหลบไม่ได้ได้ไงวะ ต้องหลบสีแดงเท่านั้นน่ะ
หมายถึงจังหวะมันน่ะเหรอ
อืม งงเลย
I have the antidote! Let me help you! He's down. Gotta make my move. Stop fighting me! This is the only way to get you back! We could have finished this already! Stay still!
Stay still นะ
จุล จัด
Jurassic Park ก็ มา
I saved you before! I'll save you again! I can cure you for good! Just meet me halfway here!
พูดอยู่คนเดียว
เออเขาฟังเราบ้างไหมก็ไม่
ฟังออกหรือเปล่าแก
<laughs>
น้องโดนกระทืบอยู่ฝ่ายเดียวเลย อุ้ยจะจิ้มก็จิ้มไม่ได้เดี๋ยวตกท่อหรอก โอ้แพ้ทาง
โอ้ ฉันแพ้ทางคนจับ
เออไปละหนีละ
Oh, no, you don't.
<chuckles>
ยังไม่จบไปจัดต่อนั่นไงละมึง Jurassic World เลยไง ใน at the Museum
อืม
ของแท้ปรากฏตัว
โอ้โห
ออกนอกเมืองแล้วไง
Really not in the mood for the rampaging lizard in New York City thing right now! This is not happening!
มา
Stop! You're hurting people!
หยุดนะก็จะทำคนเขาเจ็บปวด
Great. Now the police are involved.
ไปถึงไหนแล้วลุง
People, stay back! Slow down!
จับได้แล้ว อัดในท่อไม่ว่าอัดในเมืองต่อ
ได้ยิน โอ้โห
It's gonna stink!
เอาจะฉีดก็ฉีดอีกเอาจะฉีดก็ฉีด เงื้อปากเหม็นแล้วก็แพ้ทางปากเหม็น
<chuckles>
I got this, officers!
ปากเหม็น
You're not helping!
แย่จัง ไม่ช่วยเลย ไม่ได้ช่วยเลย
Are you kidding me, Connors?
กูจะทนไม่ไหวกับมึงแล้วนะใช่ไหม พูด ปีเตอร์
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนปลาหินปลา โครงสร้างอีก
Gotta catch up to him!
อืม ฟังเละตุ้มเป๊ะหมด
อย่าไปอย่าเพิ่งหนี เอากูก็ติดขอบราวอีก ทีนี้ไกลเลย
You know I don't want to do this!
รู้ไม่ดีอ่ะแบบ
Stay still!
เออ
Hunters!
ไอ้ hunter ก็มาไล่อีกกำ
You asked for this!
สายจูงละมึง
These damn hunters! I told you to stay away!
เชี่ยอะไรเนี่ย
Getting real sick of this lizard hunt.
อุ๊ย อย่างนัว
I don't have time for this! Connors!
แบบเละตุ้มเป๊ะจัดจัด
เรียกว่ารอด้วยนะตรงนี้โดนล็อกไว้
อืม
Here it comes!
ต้องช่วยแล้วก็ต้องสู้ด้วยอะไรก็ไม่รู้
Can't get through his skin! Damn it, the needle's stuck!
แล้วเราเลือกอะไรได้ไหม จังหวะนี้
โอ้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  งานโยกย้ายอุ้ยอุ้ย รถปิวรถปิว
ย้าย โยกย้าย
ก็คือมันลากรถเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เออ
What are you gonna do at the top? Fly away?
จะไปไหนเนี่ย
Nowhere to go.
มวยพ่อมา เชี่ยยิงระเบิดด้วย
Such a beautiful creature.
ยิงก้น
อุ้ย โรคจิตเอ้ย
มันจะตายเลยเปล่าวะ
I got you.
ฉันว่าไม่ตายมั้ง
วิหางขาด
เอาให้ตายเหรอเออเป็นไปได้นะ แบบ มันเป็นนักล่าแม่งคือแบบอยากล่า
ฉีดเข้าไปในเหงือก
เข็มหักก่อนหรือเปล่า
ไม่ทันได้ฉีดสักทีนี่ โอ้แขนหัก
อุ้ย
ตกลงมาใต้ดินเล้ย
โอ
โอ้ยมันขยายต่อ
โอ้โห
คือมันแบบอยากจะล่ามันก็แบบซัด
Regeneration is so cool.
พวกนี้ให้แบบบ้าบอขึ้น
And so gross.
โอ้ยแม่ง หางงอกไวเลยมึง มาใหม่แต่ใหญ่กว่าเดิม
แม่งยิ่งยากไปอีก
Fine. If I have to hurt you, I will.
อุ้ยอันนี้ไม่ได้โอ้โหหูวิ่งงานหู วิ่ง
Almost forgot. Picked up a new trick. After all the times I've helped you, figured you could return the favor for once! You're too weak to get control back, aren't you? I'm gonna have to punch you out myself!
อุ้ย เชี่ย โอ้โหหลบช้า ห
That tail is taking evolution way too far!
ลบช้าไป เริ่มยากละ
No wonder your family left you!
มัน damage มันเยอะเกิน
You're not strong enough!
เริ่มที่จะโหดค่ะ
They're scared of you, and you know it!
มันต้องเป๊ะนิดนึงอ่ะคือกดมั่วไม่ได้ว่ะ
Can't do this forever. I'm not even doing this for me!
โอ้โดนไปหนึ่ง
Needs you! You remember him?
Doing this for me.
Slowed him down. Time to get up close. He's dying, Doc!
เขาจะตายแล้วด็อก
I can't lose him!
โอ้ยท่า เวนี่แก
You're the only one who can help him!
ไอ้เบือกเอ้ย
He needs the suit!
โดนอีกละสีน้ำเงินนี่มันหลบยากจริงๆว่ะ
His mouth! I can inject the antidote into his gums if I get close enough!
แต่เอาจริงๆแม่งคือแบบ คือมันก็ไม่ได้สติหลุดอะไรขนาดแค่แบบว่าอารมณ์ร้อนขึ้นเฉยๆ
ใช่มันก็แค่ลมร้อนขึ้นโอ้นอ
อุ้ย มันปากขึ้น วาย อุ้ยอุ้ย
จะล่วงแล้ว ล่วงเหอะ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ป้าบเขาให้ มันงงไว้ว่าถ้าเฮนี่แม่งคือแบบกันได้ไม่ได้
เรียบร้อย อืม
Time for your medicine.
ได้เวลาฉีดยาวัคซีนนะจ๊ะ
อุ้ยมันจะมีอะไรโผล่ใหม่เนี่ยกูละกลัวหลอน
ก็คือหลักๆแม่งตัดเอาง่ายกว่า
อืม อุ้ย เรียบร้อย
น้องกลับมาแล้ว
โอ้ยในที่สุดวงวานน้อง โอ้โหแม่งทำแบบ ทำแขนเนียน